Shopee อยากรับคนแบบไหนเข้าไปทำงาน
Young Generation High Effectiveness ไหวพริบดี เรียนรู้ไวค่ะ
ชายสี่คอร์ปอเรชั่นอยากได้คนแบบไหนเข้าไปทำงาน
คนที่มี energy ที่คล้ายๆเราเหมือนกันนะคะ
แบบนี้ได้ไหมคะ
ได้เลยได้เลย เราต้องการคนรุ่นใหม่มากๆค่ะ เพราะว่าเรามีธุรกิจที่เตรียมที่จะขยายอีกเยอะมากๆ ภายในปีหน้านี้ แล้วก็เรามีแผนที่จะเข้า
ตลาดหลักทรัพย์ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ด้วยค่ะ
บี เจ ซี อยากได้คนแบบไหนเข้าไปทำงาน
แบบนี้ได้ไหม
ได้นะได้นะ
ต้องเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็คนรุ่นใหม่ที่พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาไปกับองค์กรค่ะ
โอ้โห ใครที่ตรงสเปคนี้บอกเลยว่าต้องรีบมางาน Work Life Festival สองพันยี่สิบสี่ ที่โซน Future Jobs Expo เลย หรือถ้าใครสนใจสายอื่นๆ อย่างสาย Tech Marketing Healthcare หรือ Sustainability ที่นี่ก็มีครบค่ะ มีหลายบริษัทมาเปิดรับคนกันเพียบงานเดียวจบครบทุกสาย มาถึงไฮไลท์ที่ Jubjib ชอบสุดๆ คือบูธ Job ไทยค่ะ เขามีกิจกรรมกาชาปองด้วย มาเล่นลุ้นรับของรางวัลกันนะ และถ้าใครอยากเขียนเรซูเม่ให้ปังยังมีโซน Resume Clinic ที่จะมีผู้เชี่ยวชาญมาคอยให้คำแนะนำจ้าเท่านั้นยังไม่พอยังมีคอนเทนต์ดีๆเพื่อคนทำงานด้วย ใครสนใจก็โหลดแอป Job ไทยไว้นะเขามีตำแหน่ง